สงสัยจะไปสงขลา คุณสนจะมาที่นี่หรือเปล่าเนี่ย
ว่ารักเธอหมดหัวใจ
คุณสน คุณสน คุณโจ้ ขอบคุณ ที่จำผมได้ นี่คุณมาที่นี่ทำไมเนี่ย ผมต้องถามหมอมากกว่า หมอมาที่นี่ทำไม มา พวกคุณมีสิทธิ์อะไรมาทำลายข้าวของเนี่ย
เออ แม่ แม่ทำให้สนธยา ลำบากมานาน ลำบาก ลำบากเท่ากับอายุเขา แม่อยากกอดหลาน อยากกอดหลาน อยากให้หลานกอดย่า เหมือนกับ ที่แอะกอดย่า แต่ย่าไม่กล้า ย่าไม่กล้า แต่ย่าทำผิดเอาไว้มาก รู้ตัวว่าผิด ไม่กล้า โอ้ โอ้ไปไหน
ครับคุณย่า
โอ้ไปไหน
ผมจะไปตามสนธยาครับ ตอนนี้หมอยศพรกำลังเดินทางมาครับคุณย่าอย่าเป็นไรนะครับ คุณย่าครับ คุณย่า
อย่า ไม่ต้อง ไม่ต้อง อย่า
คุณย่าไม่ต้องอย่าต้องเป็นไรนะครับ
ย่ากำลังจะตาย ย่ากำลังจะตาย
คุณย่าแม่ไม่เป็นไรแม่ครับคุณย่าอย่าเป็นไรนะครับ คุณแม่
คุณเข้าใจไม่ผิดนี่ฝนมันไม่ตกนะผมเผามันไปแล้วบ้านเนี่ยมันเป็นบ้านของไอ้พาน คุณเรียกลุงตัวเองว่าไอ้เหรอ มันยังน้อยเกินไป มันแสบมากมันทำกับผมกับแม่ผมกับพี่สาวผมผมแก้แค้นมันเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ย นี่ดีนะที่ไอ้แก่กับยายแก่เฝ้าบ้านเนี่ยมันไม่อยู่ถ้ามันอย่างนั้นนะทำไม ถ้าคืนคุณทำอะไรบ้าๆเนี่ยผมแจ้งตำรวจจับคุณแน่ เอาตัวเองให้รอดไปเถอะไอ้หมอ เฮ้ย เดี๋ยวกูเองเก่งนะใช่ไหม เก่งนักเหรอมึง เสียงอะไรวะ เฮ้ยไปดูกันแล้ว
พ่อพาน พินัยกรรมอยู่ ใต้หมอน พินัยกรรมอันเนี้ย แม่แก้ไขใหม่ แม่แบ่งทรัพย์สมบัติ ให้หลานทั้งสามคน เท่ากัน ส่วนบ้านหลังนี้ แม่ยกให้สน แล้วก็ เครื่องเพชรชุดใหญ่เนี่ย ที่เจ้าคุณพ่อใช้มันแม่ ยกให้แอะกับสน ส่วนสมรกับลูก พ่อพานอย่า ไปทิ้งนะ ยังไงก็เป็นน้อง เป็นหลาน
เฮ้ย ฟ้าประทานผู้หญิงไม่ให้ข้าวเว้ย สงสัยมันต้องไปอีนางผู้หญิงมีหางลูกไอ้พานแน่ๆเลยงั้นลุย มึง เฮ้ยจับมัน ไปไหน มานี่ เฮ้ยไปจับมัน มาแล้ว เฮ้ย มึงเก่งใช่ไหม เอานี่นะ ไปเลยเร็ว มึงอยู่ที่ไหน ไป มันไปเลย ข่าวนี้ โอ้ยนะ
อยากบอกว่ารักเธอหมดหัวใจ